วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของพลังอาวุธทางอากาศที่แท้จริง กับการรีวิวระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของกองทัพไทยที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้มีการปรับปรุงขีดความสามารถของระบบป้องกันภัยทางอากาศและระบบโจมตีระยะไกล เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าระบบขีปนาวุธของกองทัพไทยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการป้องกันภัยทางอากาศเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงการโจมตีทางยุทธวิธี การป้องกันพื้นที่สำคัญและการสร้างสมดุลในภูมิภาคอาเซียนด้วย ปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้งานขีปนาวุธหลายประเภท ทั้งจากสหรัฐอเมริกาจีนและอิสราเอลรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธในประเทศเอง เริ่มจากขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศ ซึ่งติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย เช่น AIM-9 Sidewinder และ Derby ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงและได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบจริง AIM-9 Sidewinder สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะประมาณ 35 กิโลเมตร มีระบบติดตามความร้อนจากเครื่องยนต์ศัตรู ส่วน Derby จากอิสราเอลนั้นสามารถโจมตีได้ทั้งในระยะใกล้และระยะกลาง มีระบบเรดาร์นำวิถีแบบ Active Radar ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถทำงานได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ต่อมาคือขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้น เช่น AGM-65 Maverick ซึ่งไทยได้รับจากสหรัฐอเมริกามานานแล้วขีปนาวุธชนิดนี้เหมาะสำหรับการทำลายเป้าหมายภาคพื้น เช่นรถถังหรือเรือขนาดเล็กระยะยิงสูงสุดประมาณ 22 กิโลเมตร จุดเด่นคือมีหัวรบแรงระเบิดสูงและสามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เหมาะกับการโจมตีแบบแม่นยำโดยไม่ต้องใช้เครื่องบินจำนวนมาก อีกระบบที่น่าสนใจคือ PYTHON-4 และ PYTHON-5 ของอิสราเอล ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะสั้นแบบอากาศสู่อากาศที่ติดตั้งกับเครื่องบินกริปเป็น JAS 39C D ของไทยขีปนาวุธรุ่นนี้มีความสามารถในการหันหัวนำเป้าหมายได้ถึง 90 องศา และสามารถล็อกเป้าหมายได้หลังจากปล่อยออกจากเครื่องบินแล้ว ถือเป็นเทคโนโลยีระดับสูงที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรบกลางอากาศของไทยอย่างมาก ในส่วนของระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้น กองทัพไทยได้ใช้งานระบบจากหลายประเทศ เช่น KS-14 จากจีนซึ่งเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลางที่มีรัศมีทำการประมาณ 50 กิโลเมตร มีระบบเรดาร์ตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ใช้ในการป้องกันฐานทัพหรือพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ขณะเดียวกันไทยก็ยังมีระบบสไปเดอร์จากอิสราเอลที่ใช้ขีปนาวุธดาร์บี้และ PYTHON-5 ซึ่งสามารถรับมือกับเป้าหมายได้ทั้งระยะใกล้และระยะกลาง จุดเด่นคือระบบนี้เป็นแบบ mobile สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับการป้องกันเมืองหลักและสนามบินทางทหาร เมื่อพูดถึงเรื่องราคาและความคุ้มค่า AIM-9 Sidewinder ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 10-14 ล้านบาทส่วน Derby ราคาประมาณ 1 ล้านดอลลาร์หรือราว 35 ล้านบาท PYTHON 5 จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและแพ็กเกจการจัดซื้อสำหรับระบบ Spider 1 แบตเตอรี่มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 50-70 ล้านดอลลาร์ รวมทั้งระบบเรดาร์และยานยิงส่วน KS-1C จากจีนมีต้นทุนต่ำกว่ามากอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ชุดทำให้เป็นทางเลือกที่เหมาะกับการเสริมแนวป้องกันหอลายจุดทั่วประเทศ ด้านสมรรถนะของขีปนาวุธเหล่านี้ต้องเบากว่ามีความหลากหลายและเหมาะกับภูมิประเทศของไทย ซึ่งมีทั้งพื้นที่ราบและภูเขาการมีระบบหลายรูปแบบช่วยให้ไทยสามารถป้องกันภัยจากทิศทางต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่พึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป นอกจากนี้ไทยยังเริ่มมีการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธเอง เช่นโครงการ DTI 1 และ DTI 2 ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะสั้นและระยะกลางที่ใช้ในการฝึกซ้อมและทดสอบ โดยมีระยะยิงสูงสุดประมาณ 100-150 กิโลเมตร ถือเป็นก้าวแรกขององค์การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ ขีปนาวุธ DTI 2 มีระบบนำวิถีแบบ Inertial และ GPS ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะหลายสิบกิโลเมตร ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ และเพิ่มความมั่นคงทางเทคโนโลยีของชาติ นอกจากนี้ไทยยังมีความร่วมมือกับจีนในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตและการบำรุงรักษาขีปนาวุธ เพื่อให้สามารถซ่อมบำรุงได้เองภายในประเทศ ในมุมยุทธศาสตร์ระบบขีปนาวุธของไทยไม่ได้มีไว้เพื่อการรุก แต่เน้นไปที่การป้องกันและการตอบโต้ภัยคุกคามในภูมิภาค การที่ไทยมีขีปนาวุธหลายชนิดทั้งระยะสั้นและระยะกลาง ช่วยสร้างความยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ต่อประเทศรอบข้างได้อย่างดี อีกทั้งยังช่วยเสริมอำนาจในการเจรจาระหว่างประเทศในมิติความมั่นคง เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามไทยถือว่ามีระบบขีปนาวุธที่มีความสมดุลที่สุด ทั้งในแง่ของคุณภาพและราคาอินโดนีเซียอาจมีระบบขีปนาวุธรัสเซียที่มีพิสัยไกลกว่า แต่ไทยได้เปรียบในด้านการบำรุงรักษา ความแม่นยำ และความยืดหยุ่นในการใช้งานโดยเฉพาะระบบสไปเดอร์ที่ได้รับคำชมจากผู้เชี่ยวชาญว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยและตอบสนองรวดเร็วที่สุดในภูมิภาค อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการฝึกซ้อมของนักบินและเจ้าหน้าที่ระบบขีปนาวุธของไทย ซึ่งมีการฝึกอย่างต่อเนื่องร่วมกับกองทัพต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์ทำให้สามารถใช้งานขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในสถานการณ์จำลองและการซ้อมรบจริง ประเทศไทยยังมีแผนในอนาคตที่จะขยายขีดความสามารถด้านขีปนาวุธโจมตีระยะไกล เพื่อป้องกันภัยจากระยะไกลมากขึ้น โดยมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาโครงการร่วมกับประเทศพันธมิตรทางเทคโนโลยี เช่นเกาหลีใต้หรืออิสราเอลรวมถึงการใช้ดาวเทียมไทยในการสนับสนุนการตรวจจับและนำวิถีของขีปนาวุธ ซึ่งจะเป็นการผสานพลังระหว่างเทคโนโลยีอวกาศและการป้องกันประเทศ โดยรวมแล้วขีปนาวุธของกองทัพไทยในปัจจุบันถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานสากล มีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านประสิทธิภาพความแม่นยำและความคุ้มค่าทางงบประมาณจุดแข็งที่สุดของไทยคือความสามารถในการผสมผสานเทคโนโลยีจากหลายประเทศให้ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว และเริ่มก้าวสู่การพัฒนาเทคโนโลยีด้วยตนเอง ในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความพร้อมของระบบขีปนาวุธจึงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากองทัพของเรามีความสามารถในการปรับตัวและตอบสนองต่อสถานการณ์สมัยใหม่ได้อย่างมั่นคง นี่คือภาพรวมของขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของประเทศไทย ทั้งด้านสมรรถนะราคาและยุทธศาสตร์เบื้องหลังอาวุธเหล่านี้ ที่ทำให้ประเทศไทยยังคงยืนหยัดในฐานะกองทัพที่แข็งแกร่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของไทยฟอสกับภารกิจแห่ง Air Dominance วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของพลังอาวุธทางอากาศที่แท้จริง กับการรีวิวระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของกองทัพไทยที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้มีการปรับปรุงขีดความสามารถของระบบป้องกันภัยทางอากาศ และระบบโจมตีระยะไกล เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าระบบขีปนาวุธของกองทัพไทยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการป้องกันภัยทางอากาศเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงการโจมตีทางยุทธวิธี การป้องกันพื้นที่สำคัญและการสร้างสมดุลในภูมิภาคอาเซียนด้วย ปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้งานขีปนาวุธหลายประเภท ทั้งจากสหรัฐอเมริกาจีนและอิสราเอลรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธในประเทศเอง เริ่มจากขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศ ซึ่งติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย เช่น AIM-9 Sidewinder และ Derby ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงและได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบจริง AIM-9 Sidewinder สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะประมาณ 35 กิโลเมตร มีระบบติดตามความร้อนจากเครื่องยนต์ศัตรู ส่วน Derby จากอิสราเอลนั้นสามารถโจมตีได้ทั้งใน